ท่านมีปณิธานอะไรไหมครับทำไมต้องสร้างพระใหญ่ขนาดนี้
ท่านใช้คำว่าหมิ่นเชิงช่าง
หมิ่นเชิงช่าง
เราสร้างโดยไม่ต้องใช้ช่าง
ไม่มีไม่ได้มีช่างมาเกี่ยวข้องเลย
ไม่มีเลยเราทำด้วยภูมิปัญญาของวัดถ้ำกระบอกเองแล้วก็เราก็ใช้ในภูมิปัญญาของเราเอง
โอ้โห ครับ
แล้วก็ ทำให้เขาเห็นว่ามันไม่จำเป็นจะต้องสร้างเหมือนสมัยก่อนก่ออิฐอะไรพวกนี้ตอนนี้มันนำเสนอเหมือนนวัตกรรมใหม่จุดเริ่มต้น
อืม ครับ
หลวงพ่อดูสารคดี
อืม
ไอ้ลาวามันไหลออกมาจากภูเขาไฟอ่ะ
ครับ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่า อเมริกาเนี่ยเขาเจริญ
อืม
ทำไมไม่เอาเอาเฮลิคอปเตอร์ไปตักแล้วก็มาทำโมไว้เออแล้วก็มาเทใส่ซะ
ตักลาวา อืม โอ้โห
ใช่ไหมมันก็จะเป็นวัสดุตัวใหม่
อืม อืม
เป็นงานประติมากรรมในวัสดุตัวใหม่ซึ่งยังไม่มี
นั่นแปลว่า ไม่เคยมีใครทำเลย
ไม่มี
โอ้โห
ใครจะไปทำได้ล่ะ
ก็คือเท่ากับว่าที่วัดถ้ำหอนี่คือที่แรกที่นำลาวามาใช้
ลาวา เราหลอมหินละลายได้นะ ก็เป็นที่เราที่แรก
อืม
แล้วก็เป็นยังเป็นที่เดียวอยู่กว่าที่ทำให้มันไหลออกมาเป็นน้ำเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาล้วนๆโยมรู้ไหมเริ่มต้นเนี่ยมันออกมาเป็นตังเมเลย เป็นเหมือนแก้วเป็นเหมือนอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ไหลออกมา โอ้ยแล้วก็ค่อยๆพัฒนา
ค่อยๆพัฒนาจนทำได้ในที่สุด
เพิ่มลมเพิ่มลมเพิ่มความร้อนเพิ่มสารพัดเพิ่ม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 จนเจาะแล้วมันพุ่งปู๊ดออกมา
อืม